สวัสดีครับบอยวิถีสารคามครับมื้อนี้เราสิไป แพ็คของซอยเพิ่นครับซอยน้ำท่วมครับมื้อนี้ ครับกองสวัสดิการครับอบต.เฮาหมดนั่นล่ะครับแต่ว่าเราก็ไป เป็นกองเป็นกองนะครับไปครับผม ไปกันครับ ครับมื้อนี้เราก็มาฮอดแล้วนะครับ ศาลเจ้ากวนอูครับ มาแพ็คอาหารซอยกันนะครับมื้อนี้ มาหลายคนครับ ครับ ครับหัวหน้าเก๋เราก็มาครับ <laughs> จำบ่ได้เลยนะครับ
มาเด้อค่ะมาซอยกัน
น้องเพ็ญก็มาครับ
จำไม่ได้ไหนวันหรอพี่บอย
<laughs> ไปครับน้องแตงโมครับคุณแต๋วครับ
ค่ะ
คุณแต๋วเป็นผู้ตักครับ
ค่ะ
น้องนิดน้องกิดน้องไก่คนแล้วครับ โอ้มื้อนี้เรา
อันค่า
ได้มาช่วยเหลือครับ มาช่วยเหลือครับ
แต่ไม่ว่าเอ้าเลยมาเฮ็ดด้วยกัน
มีหยังแหน่ครับ เบิ่งครับ โอ้พะโล้บ่ครับ พะโล้ก็มีนะครับ
จำกันก็บ่ได้เด้อเอิ้น
พะโล้ ไข่
เติมโทรศัพท์ได้บ่
ไข่พะโล้ปาดไข่ต้มบ่ครับ ต้มเด้อครับ สุดๆครับสุดๆมาช่วยเหลือกับอบต.โนนศิลาเริงนะครับเด้อ ครับผู้ก็มีครับ นะครับ ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับวิธีตักครับ ข้าวใส่ก่อนครับ ครูกุ้งบ่ครับนี่ ครูกุ้งก็มาครับครูกุ้ง <laughs> ถุงมือครับ อาสาครับมื้อนี้ ถุงมือเอามาแต่ไสถุงมือ
อันเพิ่นไปหาอยู่ที่
คิดว่าอยู่เสา
ติ
มันอันเบิดแล้วเพิ่นไปเอามาเพิ่ม
โอ้เออ กิจกรรมครับมื้อนี้ ว่าใส่ถังน้ำแข็งเลยเด้อครับ
ยกหัวข้าไปไต่ไหม
เรื่อยๆครับมื้อนี้
วันนี้ก็ใส่ซับแล้วก็
มังกรครับ มังกร มังกรนี่กิเลนให้อิหยังมันตัวอิหยังนี่ล่ะครับ ผมก็บ่รู้จักคือกันนะครับขอโทษขออภัย เรื่อยๆครับ อันนี้มันหยังครับพะโล้ติ พะโล้พะโล้ น้องนิดหัดไว้ให้เตี้ยได้ไป ขายโต้รุ่ง ตอนเกษียณ <laughs> ตอนเกษียณ กลุ่มสตรีอบต.จ้ะ <laughs> กลุ่มสตรีอบต.ครับ ครับ หน่อยเขาก็มาครับวันนี้ครับ
ได้ตัวเพื่อไอ้เป็นชุด ไอ้เนี่ยเขาเอิญ สู้
เย้
เดี๋ยวทำงานก่อนจะเอ็ด
<laughs>
พี่มุ่นเอาหมวกไม่หนูนั่นแหละ พี่มุ่น
ครับ งานเนาะครับ ฉับเฉงครับฉับเฉง
พี่ย่างไปเอาให้
เออสู้ๆครับสู้ๆทีมงานเข้มแข็งครับ <laughs> เข้มแข็งแต่อ่อนล้าครับ <laughs> ได้ครับผม สุดยอดครับวันนี้ ทำบุญด้วยกันครับ ครับทีมงานครับ โอ้ปวดแล้วครับรถคันนี้ครับ ปอเต็กตึงครับ รถนำขบวน ปวดแล้วครับเอ้ยสุดๆครับสุดๆจังครับจังครับ โอ้สุดยอดเลยครับ นากาซาฟริ นากาซาฟริ เอสเปรสโซ่อะไรดีนะ คูโบต้า นากาซาฟริคิซิคิซิ ได้หรือเปล่าโอ้ของไผวะ กีสาข้ามตัวนี้ไหม เลยครับ นากาซาฟริ ได้ครับศูนย์บัญชาการครับ เรือกับนี้ครับ เรือก็มีมาตั้งแต่สมัยเพิ่นตั้งศาลใหม่ๆพุ่นเด้ครับ นี่แหละเพิ่นก็ไป ตั้งศาลให้นำคือกัน <laughs> ครับ อาหารครับ
แม่ไม่เศรษฐกิจว่าอันถ่ายรูปไหมอย่าบังอย่าบัง
อืม
ระวังไว้
อืม คุณแต๋วก็ได้ตำแหน่งดีแต่ว่า
ได้นั่ง
<laughs>
พี่บอยมันขึ้นดูยืนจุดท้ายแข้ง
ลิเวอโลลิเวอโล <laughs> ไปได้หมดครับลิเวอโลของเราครับ
ตอนนี้นิดนึง นานๆท่านหิวท่านกินของเรากิน
แตงโมเราครับ
มาโอ้ย ขี่รถออกไปโทษสั่งกินได้สิมาทั้งหมดเก็บไว้ให้
เชฟกระทะเหล็กครับ โอ้เชฟกระทะเหล็กครับ อะไรครับพี่เนี่ยแกงเขียวหวานหมู สุดยอด เป็นตาแซ่บบักขนาดครับพี่น้อง ครับบรรยากาศครับ โดยรอบครับย่างออกมาซ้อมมีแห้งครับ ย่างออกมาซ้อมมีแห้งหมุนไพ่จักหน่อย ชมบรรยากาศของเพิ่นนะครับ พิวๆนะครับ แล้วก็แพ็คอาหารนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ แพ็คอาหารเป็นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาซ้อมมีแห้งอยู่ในฮ่มเพิ่นครับสำบายใจดี ไปทำบุญนะครับมื้อนี้ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับขอให้ถูกเลขถูกเบอร์ ลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับเด้อ ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับกด Subscribe ก็ขออนุญาตปิดคลิปครับ
แต่แก
เอาตอนนี้สร้างภาพไหมยังก็ดีเวิร์ดดีเวิร์ดไหม
ดีมันนะ
อันที่ว่า
มักเว้นสั้นเนี่ยว่ะ
มันคือเฮ็ดเป็น
อันที่ว่าของขาดของขาดที่ได้ขาดที่นี่หรอที่ไหน
ดูน้ำกันไปไปป้าตัว ว่ามัน
ตอนที่เอานี่ซ่วงมาสั่น
เอาไม่
ว่ามันเสียดาวออกไล่
ใส่อาวุธสงครามเป็นวัตถุเดียว
เออ
อืม
ก็จะเอากันแล้วอีหยังกับบ่ใบ
ก็ไหวเลยเนาะ
มีผัวแล้วก็ใส่ผัวก็เนาะ
แต่เป็นเด็กน้อยเป็นแต่ขี้ดื้อเนาะ
เอาจนลูกพี่ว่า
ไปแกะไปไงอันนั้นอันนี้วะ
แม่ก็ได้ผัวดีบัดนี้ตัวแม่ใส่อีหยังพ่อก็ไปเบิดแล้ว เอ้า แม่น่ะเป็นผู้บริหารแม่เป็นนักบริหารแม่ต้องสร้างอย่างเดียว
น้ำพิงเอาครับ
สาม
ของทำไม
นี่จ้า ครับผมกินข้าวเที่ยงครับ
ผม อะไรมาหลายแต่เราสิบอกมาใส่
โอ้ยเขาเห็นรถจะได้เรื่องไปเขาอยู่ตกใจ ใส่10 ล้อไปเลย
รถรับความบริจาคที่ นี่ของเราครับ
ครับผม
สวัสดีครับพี่เล็ก
ครับสวัสดีครับ ยังมากครับ